สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับคลิปดูดวง 10 เรือนทั้ง 7 วันปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์คำทำนายตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่10 เรือนของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่10 เรือนจะบอกเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรัก ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์ขึ้น ไพ่คิงถือเหรียญ ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึก อยากจะจ่ายตังค์บ้างไหมคะ กำลังมีไอเดียจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง มีไอเดียเกี่ยว กับเรื่องการงานที่ค่อนข้างเป็นบิ๊กโปรเจกต์บ้างไหม เหมือนหัวมันอยาก จะ create ทำนู่นทำนี่ที่ เกี่ยวข้องกับการที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าอะค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีไฟเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ บางทีบางท่านบางรายอาจจะอยู่ในช่วงของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการเงินระดมทุน สร้างนู่นสร้างนี่วิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ก็ได้ เพื่อนำเอามาต่อยอดหรือว่าขยายกิจการของตัวเองนะคะ อย่าโหมมากจนเกินไปแล้วทานให้เครียดนะคะ เพราะว่า ถ้าหากจะป่วยไข้ไม่สบายอะไรก็ตามเนี่ย มันจะเกิดหนึ่งละความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ อีกข้อหนึ่ง มันมี2เหรียญด้วย มันมี The Tower ด้วย ให้ระวังความ เดินเหินระมัดระวังนึงสักนิดนึงนะคะ ถ้าคุณชนนู่นชนนี่ เนื้อตัวเขียวช้ำเป็นรายวันอยู่แล้ว เดี๋ยวเตะโต๊ะ เดี๋ยวชนคือ เดี๋ยวชนประตู อะไรเหล่านี้ก็ถือว่า The Tower มันก็ใช้ เขาเรียกว่าถูกใช้ไปรายวันอยู่แล้ว แต่ไม่เช่น ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น ไม่ซุ่มซ่าม ไม่ค่อยโดนอะไร ให้ระวังว่าจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางระยะไกลนะคะ ไม่เห็นว่ารถของคุณน่ะไปพุ่งไปเสย แต่จะเห็นว่าตัวคุณน่ะจะประสบกับอุบัติเหตุ ตัวสังขารเป็นอะไรมากไหม แข้งขาหัวเข่าค่ะ ก็ให้ระมัดระวังตัวในส่วนตรงนี้นะ เข้าห้องน้ำทางต่างระดับก็ให้ระวังด้วย มาดูด้านการเงินขึ้น The Judgment ใครที่รอข่าวดีอยู่ รอเงินตกเบิก ชอบเสี่ยงโชค รอเงินฟลุกๆ มีเข้ามาให้เห็นค่ะ ไปเสี่ยงกับ ทะเบียนรถ ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ได้หมด ซื้อกับคนอายุน้อยๆ ที่ดูละอ่อนกว่าเรา ที่ดู อายุน้อยกว่าเรา ก็เสี่ยงได้ค่ะ ถือว่าช่วงเวลา ที่ดีในการเสี่ยงเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็จะได้ รอเงินตกเบิก รอเงินฟลุกๆอะไรก็แล้วแต่นะ จะมีเข้ามาในช่วงนี้ เขาเรียกว่า จะมีข่าวดีเรื่องหลักทรัพย์และก็การเงิน ในสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้ ฉันไม่เคยคิดเลยอะไรประมาณนี้จะมีเข้ามานะคะ มาดูตำแหน่งสหัชชะสื่อโซเชียลงานออนไลน์ดิวงานประสานงานตำแหน่งนี้แทนญาติพี่น้องด้วยมี8ไม้เท้า เอาตำแหน่งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวก่อนช่วงนี้จะได้ดิวได้เจอกับคนที่มีหัวเรื่องการค้าการขายนะ ถ้าหากอยากจะออกอีเวนต์ออกสู่สังคมเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะจะได้ แนวคิดได้ไอเดียได้ช่องทางในการ สร้างงานสร้างรายได้หรือจะได้ไอเดียไปต่อยอดในสิ่งที่คุณคิดคุณฝันนะ มาดูเรื่องกลุ่มคนที่ทำเกี่ยวกับการปล่อยคอนเทนต์ดิวงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะที่ขายออนไลน์ด้วยมี8ไม้เท้าถือว่า เป็นช่วงเวลาที่จะปล่อยตัวปล่อยสินค้านะคะแต่อะไรที่มันนำเข้าอาจจะอุปสรรคเยอะสักนิดนึง ยุ่งยากวุ่นวายหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่อยู่ภายในบ้านในเมืองเราเองที่ไม่ได้นำเข้าส่งออกมากมายอะไรนะ สัปดาห์นี้ปักนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ใครที่ดีลงานประสานงานอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เรื่องการนัดหมาย อาจจะเลื่อนเร็วขึ้นหรือเลื่อนออกก็เป็นได้นะคะเพราะเมื่อมี The Tower เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มันแทนมรณะมรณะแปลว่าต่างประเทศด้วยอะค่ะ มันแล้วเป็นเรื่องของกับสุขภาพด้วยอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงในด้านนี้เกิดขึ้นอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะเตรียมแผน2แผน3ไว้เลยว่าถ้าเขาเลื่อนเราเราจะต้องทำอะไร ต่อจากนี้มีแผนรับมืออย่างไรถ้าหากมีการยกเลิกกลางคันเราจะ move แบบไหนอย่างไรลองดูนะคะ รวมไปถึงคนค้าขายออนไลน์ด้วยนะ อาจจะมีออเดอร์เข้ามาแล้วชะงักเกี่ยวกับการขนส่งหรือไม่อะไรพวกนี้ ก็ลอง บอกกล่าวแต่เนิ่นๆไปเลยเพราะบางเขตนี่ก็เป็นพื้นที่สีแดงเนาะการขนส่งการอะไรมันอาจจะติดขัด ก็ ชี้แจงให้ลูกค้ารู้ไปเลยอย่ารอให้เขามาตำหนิหรือว่า ในภายหลัง สำหรับคนที่ทำงานประจำ ท่านใดที่ รอตำแหน่งรอการโปรโมทถือว่าจะได้รับการโปรโมทนะแต่งานหนักแล้วก็เหนื่อย ระวังงานผิดพลาดถูกตำหนิถูกต่อว่า หรือ มันออกมาไม่ได้ดั่งใจเราเราคิดไว้อย่างนี้มันผลประกอบการหรือประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เราคาดหวังหรือผลงานที่เราคาดหวัง มันไม่ถึงครึ่งไม่ได้ ตามที่ คิดนะคะงานนี้ต้องออกแรงเยอะนะคะวางแผนเรื่องการดิวให้เยอะเพราะเมื่อสี่ถ้วยเกิดขึ้นในกรรมะเนี่ย มันเป็นการพูดคุยกันหรือการตกลงกันและคาดเคลื่อนนะคะแล้วทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นถูกตำหนิถูกติฉินถูกนินทา จะไปโดนส่วนไหนก็ลองจับ เอาเองนะว่าตัวคุณไปโดนเรื่องอะไรหรืออาจจะถูกเม้าท์มอยธรรมดาในแผนกในหน้าที่การงานความเสียหายเกิดขึ้นเล็กน้อยเมื่อมี10ดาบเกิดขึ้นเนี่ยสุภะคือหน้าที่การงานคือความสำเร็จคุณต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างมาก จะระดมทุนทำอะไรก็ตามติดต่อสถาบันการเงินก็ถือว่า ต้องออกแรง action นะคะ ติดต่อครั้งเดียวมันอาจจะไม่เรียบร้อยเพราะว่าการ ตัวเอกสารมันขึ้นขึ้น The Lover Lover นั่นแสดงว่าไม่ได้ทำคนเดียวแล้วมันต้องทำ หลายคนร่วมกันถึงจะประสบความสำเร็จเพราะ10ไม้เท้าแบกไม้เท้าหลังแอ่นหลังงุ้มขนาดเนี้ย แสดงว่าอุปสรรคมันก็พอมี อย่าเพิ่งท้อก็แล้วกันเพราะว่าแค่4ถ้วยมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านเพราะว่าถ้า10ไม้เท้าคุณดันจนผ่านอยู่แล้ว สุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านรวมไปถึงสุขภาพของลูกหลานบริวารแข็งแรงสมบูรณ์ดีถ้าจะมี ปัญหาให้ระวังตัวคุณเอง จะป่วยไข้ไม่สบาย จากการทำงานที่หนักเกินไป อุบัติเหตุบอกแล้วนะคะแจ้งไว้แล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้ด้วย ไม่เห็นว่ารถไปเสยแต่ก็ให้ระวังช่วงล่างหน่อยอาจจะได้ซ่อมบำรุงดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องยานพาหนะหรือว่าการเดินทาง ไกลๆอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลง เลื่อนเที่ยวบินตกเครื่องบินอะไรเหล่านี้ วางแผนรับมือไว้ให้ดี สำหรับความรักท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน คู่รักปัตตนิขึ้นคิงถือถ้วย ภาพรวมค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีอะไรเป็นน่าเป็นห่วงถ้าจะมีก็อย่างเดียวก็คือต่างฝ่ายต่างทำงานมากช่วงนี้อาจจะไม่เวลามันเหลื่อมกันไม่ตรงกัน หรือทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงของการระดมทุน หมุนซ้ายจ่ายขวาละก็เรียกว่าวางแผนเรื่องการใช้เงิน เรื่อง หลักทรัพย์เพื่อครอบครัวอยู่ ถ้าทะเลาะกันผิดใจกันก็อาจจะเป็นเรื่องการผิดนัดการผิดคำพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรือว่า อาจจะคลาดเคลื่อนเรื่องการสื่อสารเท่านั้นเองนะคะปัญหาลิ้นกับฟันเป็นความเขาเรียกว่าช่วงนี้ความรักออกแนวบวกด้วยซ้ำปัญหาเล็กน้อยที่จะพยายามอ่านดราม่าเนี่ยคนชอบฟังดราม่าไม่รู้จะอะไรนักหนาก็เลยต้องอ่านให้เห็นนะปัญหามันมีเล็กน้อยค่ะ2เหรียญ2เหรียญคือคนหมุนเงินซ้ายขวาเป็นอุปสรรคแค่ตรงนั้นคุณทั้งคู่เนี่ย ความเป็นคู่ยังโอเคอยู่เลยใครเข้าหุ้นลงทุนมีหุ้นส่วนก็ ยังเหนียวแน่นอยู่ ยังประกอบ ธุรกิจร่วมกันได้อยู่สำหรับคนโสดถามว่าจะมีความรักใหม่เข้ามาหรือไม่มีเข้ามาค่ะ เปิดใจดูเขาสักหน่อย อาจจะเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนขี้น้อยใจพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็งอนอะไรแบบนี้แต่เป็นความรักที่ดีนะคะ ความรักในปักนี้ของคนวันศุกร์ ดีต่อเนื่องจากปักที่แล้วนะคะถ้าจะมีปัญหาทำให้ทะเลาะกันเกิดจากคำพูดจะพูดจะจาอะไรอย่าพูดเล่นมากจนอีกคนนึงตีความผิดเข้าใจผิด แค่นั้นเองปัญหาลิ้นกับฟัน ทำบุญอะไรดี มี The Tower สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน สมทบทุนสร้างโรงพยาบาล สร้างวัดที่ไหนเขามีก็ไป ร่วมกับเขาตามกำลังศรัทธา วัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะ เพราะที่นั่น ต้องการความช่วยเหลืออีกมาก ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ ถ้าใครกดออกก่อนการพูดครั้งสุดท้ายเนี่ย คุณจะพลาดตรงที่ว่า ท่านใดที่มีปัญหาค้างคาใจอยากได้คำตอบและหาจากใครไม่ได้ หมอเปิดให้ตั้งคำถามและดูดวงให้ฟรีนะคะ 1คำถาม แต่ให้เข้าไปที่แฟนเพจ Lanin Cha4289 นะคะ หมอแปะลิงก์ไว้ในกล่องข้อความแล้วล่ะ คุณเข้าไปดูได้เลย คลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปตั้งคำถาม ที่คุณอยากรู้ ที่สำคัญ โปรไฟล์ต้องชัดเจน เพราะหมอต้องใช้การสื่อจิตมองหน้าคุณแล้วก็บอกชื่อ บอกอายุแล้วแต่คุณนะคะ ขอให้รายละเอียด ให้หมอสักนิดนึง แต่ไม่ต้องลงวันเดือนปีเกิดนะ ไม่จำเป็นขนาดนั้น ยอด sub ของหมอเนี่ยอยู่ที่ 50,000 นิดๆ ก็ถือว่ายอด sub อยู่ในกลางๆ เป็นช่องเล็กๆ แต่ วิวยอดคนดูเนี่ย คลิปหนึ่งแค่ 200-300 คน มันทำให้ ไม่ก่อเกิดรายได้กับช่องนะคะ ถ้าหากอยากสนับสนุนช่องนะคะ กดแชร์ให้หมอหน่อย เรื่องโฆษณาจะดูไม่ดูไม่เป็นไรค่ะ แค่กดแชร์ให้ก็พอแล้ว ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่ง เพราะตอนนี้ ทำ YouTube เนี่ย ที่เลวร้ายที่สุด 6 เดือน 7 เดือนที่ผ่านมาหมอใช้เวลาในการสะสมรายได้ให้ครบ100 ดอลลาร์สหรัฐเป็นเวลา 5 เดือนกว่าเกือบ 6 เดือนนะคะ บางเดือนนะคะ ได้แค่10 ดอลลาร์เองอะ แล้ว เดือนหนึ่งปล่อยไป 14-15 คลิป ต่อเดือน บางทีก็เกือบ 20 คลิป แสดงว่าแต่ละคลิปเนี่ยได้ไม่ถึงเซนน่ะ บางคลิปก็ 50 ตังค์ บางคลิปก็ 3 บาท มันได้น้อยจริงๆนะคะ ที่ทำน่ะคือ ด้วยหัวใจทั้งหมดเลย ถ้าอยาก เป็นกำลังแรงใจให้หมอ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ